ไปดูไร่องุ่นที่นครสวรรค์พวกกับปลาเขา
อ่ะ
เขาก็บอกเออ ไปลองทำมันปลูกง่าย ก็เลยเตรียมดิน
สวยดีครับน้องสวยดี
นี่ปลูกที่ไหนก่อนแล้วตรงนี้ผมก็ทำโรงเรือน
ทำเล็กๆนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปโคกหนองนาใหญ่ๆหรอกโอ้โหเหนื่อย ไม่ใช่ว่าง่ายนะ
เราไม่มีเวลาดูแล้วนะ
ยอดของโคกหนองนาก็เลยไปอยู่ด้วย
มันหายไปเลย เออชอบบรรยากาศตรงนี้หลบหลบเดี๋ยวให้แต่งนะ
นี่ก็อยู่อ่ะอ๋อนี่ก็เป็นแบบ
ครับ
ออฟฟิศเป็น นี่ชอบ
ก็ทางให้หลานนะหลานชาย
น่ารักดี
เดินดูบริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ดีเจเล็กวิเศษกันนะคะ นี
ไปแล้วท่านผู้ว่าไปแล้ว
่ ยังเดินดู
ช้อปปิ้ง
พี่เล็กไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ไปจูงแกหน่อยดิช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ค่ะ นี่นะคะเจ้าของรายการ
ไปแล้ว
เล็กเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือค่ะพี่เล็ก
ไหนอ่ะ
ซ้ายมือค่ะพี่เล็ก
อ๋อ
พี่ดีเจเล็กวิเศษนะคะ
ส่งท่านก่อน
พี่เล็กขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากมากท่าน
ขอบคุณครับพี่
โอ้อุตส่าห์ให้เกียรติกับสถานีเลย เขาจะ
นี่ผมปล่อยเข้าไป หลายกลุ่มมานะ
เหรอ
เดี๋ยวพวก เห็นเนี่ยอย่างนี้
เจดีย์วัดใหญ่
เดี๋ยวพรุ่ง นี้ไปคุยกันที่สมาคม เมื่อกี้นั่งคุยกับเลขาแล้ว
อ่า
เรื่องมันพรุ่งนี้ที่เขาจะขอวาระก็พบนายน่าจะมีเวลาให้เยอะๆมา อาจจะช่วงบ่ายโมงถึงจะ ก็มาตั้งแต่ค่ำ
อืม
ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองนะคะ กำลัง คุย เรื่องงานกับทาง พี่ดีเจปลายปริศราอยู่ค่ะ ที่สถานีวิทยุเซ็นเตอร์เรดิโอของเรานะคะ อยู่ในเขตของตำบลศาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ